ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับผมเฮียบีบ้าบอลกันอีกแล้วนะกับบทวิเคราะห์บอลเด็ดๆประจำวันที่ 22 เมษายน พ.ศ. 2563 นะครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับใครท่านใดนะฮะ ที่อยากดูตารางบอลโปรแกรมบอลต่างๆหรือผลบอลสดๆเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.rakaball.net นั่นเองนะครับผมและใครนะฮะที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจนะผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้นะซึ่งตอนนี้นะครับ ยังมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยทีเดียวนะเพียงแค่ท่านบอกว่ามาจากช่อง Channel YouTube ราคาบอลนะเพียงแค่เท่านี้ท่านก็ได้รับสิทธิพิเศษมากมายตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับผมยังจะได้รับสูตรบาคาร่าไปไว้ใช้กันแบบฟรีๆอีกด้วยนะและสำหรับคอบอลนะก็ยังมีสูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลคำนวณด้วยระบบ AI ปี 2020 ที่มีความแม่นยำ 90% เนี่ยแจกให้อีกด้วยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมโอเคงั้นเราไปเริ่มฟังบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้กันเลยดีกว่านะครับก็วันนี้นะครับผมมีฟุตบอลเตะเพียงไม่กี่คู่เท่านั้นเองนะครับผมมีเพียงแค่2คู่เท่านั้นเองนะครับผมซึ่งฟุตบอล2คู่นี้นะเป็นฟุตบอลนิการากัว พรีเมล่านั่นเองนะครับผมโอเคงั้นเราไปเริ่มฟังบทวิเคราะห์บอลเลยดีกว่านะครับผมเป็นคู่แรกนะเป็นทางด้านของดิเรียนเก้นนะจะดวลกับทางด้านของยูเวนตุสมานากัวนั่นเองนะครับผมซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลา 6 โมงตรงของวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผม 6 โมงเช้านะครับโอเคงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้ง2ทีมกันก่อนเลยดีกว่านะฮะสถิติ 5 นัดหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะเรียกได้ว่าทำฟอร์มได้ ดีพอสมควรนะครับผมเพราะพวกเขาสามารถเอาชนะไปได้2นัดนะครับผมเสมอ2นัดและหลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมส่วนด้านของทีมเยือนนะครับผมอย่างทางด้านยูเวนตุสมานากัวนะฮะก็ถือว่าทำได้ดีน้อยกว่าทีมเจ้าบ้านอยู่นิดหน่อยนะครับผมเพราะพวกเขาสามารถเอาชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเสมอ2นัดและหลุดแพ้ไป3นัดนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้นะทางด้านของยูเวนตุสมานากัวเนี่ยพวกเขาจะต้องบุกไปเจอกับทางด้านของดิเรียนเก้นนะที่เทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาของเขาทั้ง2ทีมเนี่ยก็ดูจะเป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะที่ดูดีกว่านั่นเองนะครับผมส่วนถ้าวัดจากสถิติการเจอกันของ2ทีมนี้นะฮะแม้ว่านัดล่าสุดนะครับผมเป็นทางด้านของยูเวนตุสที่สามารถเอาชนะดิเรียนเก้นไปได้นะครับผมแต่นัดนั้นนะพวกเขาได้เล่นในบ้านนะซึ่งเกมนี้นะเป็นทางด้านของดิเรียนเก้นนะพวกเขาได้เล่นในบ้านนะซึ่งจาก ฟอร์มที่เจอกันเนี่ยเป็นทางด้านของดิเรียนเก้นนะที่สามารถทำได้ดีกว่านั่นเองนะครับผม ซึ่งเกมนี้นะพวกเขายังได้เล่นในบ้านอีกด้วยนะครับผมซึ่งมีความได้เปรียบและมีภาษีที่ดีกว่าในเรื่องของฟอร์มอีกด้วยนะครับผมเชื่อว่ายังไงวันนี้นะฮะดิเรียนเก้นจะต้องสามารถเปิดบ้านคว้าชัยไปได้อย่างแน่นอนนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะดิเรียนเก้นชนะ2-0เลยทีเดียวนะครับในวันนี้ โอเคครับไม่รอช้านะเราไปต่อที่คู่ที่2กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งคู่ที่2นั้นก็อยู่ในฟุตบอลนิการากัวพรีเมียร่านั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งคู่นี้นะจะเตะกันในเวลา 8 โมงเช้านั่นเองนะครับผมของวันพรุ่งนี้นะฮะเป็นทางด้านของวอเตอร์ เฟอร์เรตินะฮะจะดวลกับทางด้านของจาลาปานั่นเองนะครับผมโอเคงั้นเราไปดูสถิติของเขาทั้ง 2 ทีมกันเลยดีกว่านะครับผมสถิติ 5 นัดหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะวอเตอร์เฟอร์เรติเนี่ยพวกเขาสามารถเอาชนะมาได้ 4 นัดเลยทีเดียวมีหลุดแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองนะครับผมเรียกได้ว่าฟอร์มโดยรวมของเขาเนี่ยถือว่าทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับผมโอเคไปดูทางด้านของฝั่งทีมเยือนอย่างจาลาปาบ้างดีกว่านะสถิติ 5 นัดหลังสุดของเขานะเรียกได้ว่าย่ำแย่พอสมควรเลยทีเดียวนะเพราะเขาไม่สามารถเอาชนะใครมาได้เลยนะแบ่งเป็นเสมอไป 2 นัดและแพ้ไปถึง 3 นัดเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งเกมนี้นะพวกเขาจะต้องบุกไปเจอทางด้านของวอเตอร์เฟอร์เรตินะที่เทียบฟอร์มโดยรวมและผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาทั้ง 2 ทีมเนี่ยดูจะสู้ทางด้านเจ้าบ้านอย่าง วอเตอร์เฟอร์เรติไม่ได้เลยนะครับผมส่วนถ้าว่าจากสถิติการเจอกันของ 2 ทีมนี้เนี่ย เป็นทางด้านของวอเตอร์เฟอร์เรตินะที่สามารถทำได้ดีกว่าเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นนะเกมนี้นะผม เจ้าบ้านนะวอเตอร์เฟอร์เรติเนี่ยเขาได้เล่นในบ้านซึ่งมีความได้เปรียบอยู่แล้วนะแถมยังมีภาษีในเรื่องของฟอร์มและมีภาษีในเรื่องของสถิติการเจอกันที่ดีกว่าเนี่ยยังไงผมก็เชื่อว่าเขาจะต้องสามารถเปิดบ้านคว้าชัยไปได้อย่างแน่นอนนะครับผมสกอร์ที่ผมคาดการณ์นะวอเตอร์เฟอร์เรติเนี่ยชนะ2-0เลยทีเดียวนะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทวิเคราะห์บอลประจำวันนี้นะถ้าหากท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามไว้ด้วยนะฮะส่วนตอนนี้นะก็มาถึงเวลาแจกของกันเหมือนเช่นเคยอีกแล้วนะครับผมสำหรับใครท่านใดนะที่ชอบความตื่นเต้นเร้าใจผมก็มีเว็บกีฬาที่มีความน่าเชื่อถือมาแนะนำให้นะซึ่งตอนนี้นะครับผมพวกเขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยทีเดียวนะสำหรับใครท่านใดที่สนใจนะก็สามารถอ่านรายละเอียดและคลิกลิงก์ด้านล่างข้างใต้คลิปได้เลยนะครับผมและอย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่อง Channel YouTube ราคาบอลนะครับผมเพียงแค่เท่านี้ท่านก็ได้รับสิทธิพิเศษมากมายตลอด 24 ชั่วโมงแถมยังจะได้รับ สูตรบาคาร่าและสำหรับคอบอลนะก็จะได้รับสูตรโปรแกรมวิเคราะห์บอลคำนวณด้วยระบบ AI ปี 2020 ที่มีความแม่นยำ 90% เนี่ยไปใช้กันแบบฟรีๆอีกด้วยนะครับผมโอเคแต่การที่จะได้ทุกอย่างนี้ท่านต้องทำตามเงื่อนไขก่อนนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ